สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกนักอ่านบ้านนักเขียนครับ ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินเด็กๆท่องอาขยานกันแล้วนะครับพอได้ยินทีไรเนี่ยก็จะนึกถึงตอนผมเป็นเด็กๆครับเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณครูก็มักจะให้พวกเราเนี่ยท่องอาขยานให้เสียงดังลั่นห้องเลยก็ว่าได้ครับ คิดไปก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่าการท่องอาขยานเนี่ยนะครับไม่ใช่การท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทองครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณครูเขาต้องการจะปลูกฝังความรู้สึกทางด้านบทกลอนให้เข้าไปฝังอยู่ในหัวใจของเราต่างหากลองสังเกตดูสิครับว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาจะเขียนกลอนเนี่ยเขาไม่ต้องท่องจำฉันทลักษณ์กันเลยครับเพราะว่าเขาเขียนขึ้นมาจากความรู้สึกครับ อย่างเช่นกวีของเราคนนี้ครับ
เจ้านกน้อยน่ารักร้องทักว่า ไปไหนมาหนูเล็กเด็กชายหญิง ทั้งรูปร่างหน้าตาน่ารักจริง ข้ายิ่งดูก็ยิ่งจำเริญตา สองพี่น้องเห็นวิหก นกพูดได้ ก็พอใจอยากจะรักให้นักหนา ต่างนึกชอบชิงกันตอบสกุณาทั้งสองข้าไปโรงเรียนเพียรประจำ
ตอนวัยเด็กเคยท่องอาขยานของ หลวงสำเร็จวรรณกิจ ซึ่งเป็นผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ ในชื่อเรื่องว่านิทานร้อยบรรทัด ยังจำกลอนบทนั้นได้ขึ้นใจจนทุกวันนี้เด็กสองคนนี้ในเรื่องนี้อยู่ในจิตใจของผมตลอดมา เหมือนมีชีวิตโลดเต้นอยู่ในตัวเราตลอดมา แล้วเราก็นึกถึงว่าเราเป็นเด็กผู้ชายคนนั้นแต่เรายังไม่มีพี่สาวจะมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นต้นแบบ คือเป็นเจ้านกน้อย ครับตอนนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่แต่เราไม่ได้เจอกัน40 ปีแล้วภาพของเด็กหญิงที่ชื่อเจ้านกน้อยยังอยู่ในจิตใจตลอดเวลาอันนี้ก็คือต้นแบบของเจ้านกน้อยและหน่อยแน่สองพี่น้องในเรื่องก็พอใจอยากจะรักให้นักหนา
คุณศักดิ์สิริไม่ได้เขียนเป็นแค่งานกวีนิพนธ์ที่เอาคำมาเรียงต่อกันเฉยๆแต่คุณศักดิ์สิริเนี่ยสร้างเป็นเรื่อง
ก็พอใจอยากจะรักให้นักหนาไม่ใช่หนังสือกวีนิพนธ์ที่เขียนขึ้นมาตามถ้อยคำหรือว่าฉันทลักษณ์เท่านั้นครับแต่ยังเป็นหนังสือกวีนิพนธ์ที่มีเรื่องราวอีกด้วยครับหรือเราจะเรียกว่าเป็นเรื่องแต่งปนกวีนิพนธ์ก็ว่าได้ซึ่งเมื่อเป็นเรื่องแต่งปนกวีนิพนธ์นะครับจึงต้องมีเรื่องราวแล้วก็มีตัวละครที่ออกมาโลดแล่นหรือว่ามาปรากฏอยู่ในหลายๆตอนและตัวละครในหนังสือเล่มนี้ก็คือนกน้อยและหน่อยแน่ครับ
พี่น้องหัวเราะแข่งกัน แหกปากแผดลั่นเห็นลิ้นไก่ ฟ้าสะเทือนดาวสะทกตระหนกใจ น้ำแววกระเพื่อมไหวกระชอกริน พี่น้องร้องไห้แข่งกัน เสียงฮือโหยโหยสนั่นกร่อนผาหิน หญ้าจะงอกก็พานงุดมุดแผ่นดิน ไส้เดือนกระดุกดิ้นอยู่ฟูมฟาย พี่หัวร่อน้องไม่ท้อหัวร่อแข่ง ถึงท้องคัดท้องแข็งกันงอหาย สลัดร่ำไห้เร่าทุรนทุราย แล้วพี่น้องสองฝ่ายก็แตกกัน พี่ว่าเสียงหัวร่อสิยิ่งใหญ่ น้องว่าเสียงร่ำไห้สิโลกสนั่น แล้วทั้งคู่ตะเบงแข่งตะแบงกัน ต่างแผดยั่วหัวเราะลั่นร่ำไห้โฮ
เขาเริ่มต้นด้วยกันหัวเราะแข่งกัน ต่อมาก็ร้องไห้แข่งกันหัวเราะแข่งกันร้องไห้แข่งกันในสุดเถียงกันว่าหัวเราะกับร้องไห้ไหนจะดีกว่ากัน พอเราอ่านไปเนี่ยแทนที่เราจะมองเห็นเป็นภาพเด็กนั่งเล่นที่นอกชานสองคนพี่น้องนั่งหัวเราะกับร้องไห้แข่งกันเนี่ย เรายังมองเห็นไปถึง ความเป็นตัวแทนของสังคมของเด็กสองคนนี้เด็กที่ร้องไห้แล้วเวลาที่พระจันทร์มืด คือตัวแทนของความโศกเศร้าเด็กที่หัวเราะแล้วก็พระจันทร์สว่างเป็นตัวแทนของความสุขให้ความสุขกับความทุกข์เนี่ยมันตีกันอยู่ในความเป็นมนุษย์
ทุกเรื่องมีเค้าโครงที่เป็นจริง <laughs> แพ้วเนี่ยเจ้าตัวจริงของแพ้วเนี่ยชื่อแจ๋วนะจำได้ว่าเขารัก ผู้หญิง ทั้งหมู่บ้านน่ะเขารักทุกคน
เดินไกลเหงื่อไหลใครย้อยสาวน้อยยอดพทูแห่งหมู่ห้า เจ้าเพลินเดินสำรวจตรวจตรามา นับได้100กว่าแล้วแพ้วรักนก113 114 115เจ้านกน้อยเดินนับมาถึงหมู่6คำว่ารัก บางคำใส่ ไม้ยมก สาวเจ้ายกนิ้วให้ว่ามันบ้าแท้ นับมาถึงบางตาเพชรหมู่7แล้ว ร้องฉิบหายหึ่มไอ้แพ้วมึงตายแน่116นกไปไหนเจ็บใจแท้ เห็นก็แต่แพ้วรักพรแพ้วรักพร
เป็นภาพประทับใจมากว่าเราไม่สามารถจะประกาศความรักของเราให้ก้องโลกได้ขนาดเขา
ในหนังสือบางเล่มนะครับเมื่อเราอ่านเนี่ยจะพบคำบางชนิดที่เขาเรียกกันว่าภาษาบาลีครับนั่นคือศัพท์ยากๆที่อ่านแล้วก็ต้องแปลความหมายนั่นเองคำเหล่านี้นะครับมักจะประกอบไปด้วยพยัญชนะตัวตอปะตักงี้ทอนางมนโทงี้ทอผู้เฒ่าอย่างนี้แต่ว่าคุณศักดิ์สิริเนี่ยมักจะเลือกใช้คำไทยแท้ครับหรือว่าคำที่อยู่ในภาษาพูดแล้วก็นำมาร้อยเรียงให้เกิดความไพเราะเมื่อใช้ภาษาที่ง่ายๆแล้วก็นำมาเขียนถึงเรื่องราวของเด็กๆเราอ่านแล้วจึงพบครับว่าภาษาที่ง่ายๆและเรื่องของเด็กๆเนี่ยมันสอดคล้องแล้วก็กลมกลืนกันทำให้เกิดความประทับใจครับฉันจะไกว ไกวชิงช้าไกวช้าช้า ไกวเธอไป ไปถึงฟ้าเวหาหาว
โอบเอวเธอ จากข้างหลัง จูบผมเธอเบาๆหลับตาสิ สาวน้อยฉันจะไกว ชิงช้า ไกว โยนเธอ ไปถึงดวงดาว ไกว ในยามเช้าถึงดวงดาวในยามค่ำ ให้เธอเก็บ ดาวใส่ตะกร้า เอามาทำแก้วตา เอามาฝากคนตาบอด ทุกคน แก้วตาที่อยู่บนดวงดาว มีเด็กหญิงคนหนึ่ง โลชิงช้าขึ้นไปถึงบนดวงดาว เก็บดาวใส่ตะกร้านำมาฝาก คนตาบอดที่ไกวเธอขึ้นไปเพลงกับบทกวี คือสิ่งเดียวกัน เพียงแต่ บทกวีมีท่วงทำนองอีกแบบหนึ่งส่วนดนตรีมีท่วงทำนองอีกแบบหนึ่งแต่เมื่อนำมารวมกันแล้วก็ กลายเป็นเพลงที่ใช้ภาษาของกวี เพลงนี้ก็บอกนัยยะว่าที่เห็นตาใสๆเราอาจจะตาบอดอยู่ก็ได้
พ่อจ๋าเสียงซอพ่อคอยล่อหู แต่ลูกจด จ่ออยู่กับ จักจั่น จนวันนี้ไม่มีพ่อและซอนั้น ลูกจึงฝันถึงพ่อและซอนี้ บัดนี้ซอของพ่ออยู่บนตัก ยังคันชักค้างคาไม่กล้าสี บิดลูกบิด ตั้งสายให้พอดี วางท่าทีให้เหมาะเจาะบรรจงเจียม ประหลาดนักคล้ายคันชัก ลากไปเอง นิ้วลูกพรมประเลงเพลงไพเราะเยี่ยม สาวน้อยสีซออู้อยู่เอี้ยมเฟียม ปีติเปี่ยมน้ำตาปลิ่มริมริมตา ความเงียบกว้างลึกไกลไม่สุดสิ้น จะได้ยินถึงพ่อไหมซอจ๋า ว่าลูกพ่อคนนี้มีวิชา หยาดยิ้มพา น้ำตาหยด รถเทพนม
พูดถึงเรื่องวัฒนธรรม พ่อเนี่ยตายไป นะคะสอนให้ลูกเล่นดนตรีเล่นซอเท่าไหร่ลูกไม่เคยอยากเล่นเลย ปรากฏว่าพอพ่อตายไปเนี่ยลูกหยิบซอมาเนี่ย ลูกเล่นได้เลย ที่เล่นได้เนี่ยเพราะว่าพ่อเล่นซอมาตลอดชีวิตแล้วลูกก็ได้ยินมาตลอดชีวิตเมื่อพ่อตายแล้วลูกจึงเล่นได้เลยอันนี้คุณศักดิ์สิริไม่ใช่แค่สะท้อนภาพ ลูกสาวที่ เล่นซอเมื่อพ่อตายเท่านั้นแต่คุณศักดิ์สิริกำลังจะบอกว่า วัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายทอดด้วยการใช้คำสั่งสอนมันถ่ายทอดด้วยการซึมซับ นะคะเวลาเรารับวัฒนธรรมเนี่ยเรารับจากการซึมซับซึ่งเวลาอ่านแล้ว มันจะสะเทือนใจจนถึงน้ำตาซึมได้เลย
ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจ โผบินบินไป ไม่รู้หนทางไปพบมะพร้าวนกหนาวควรคางพี่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวัน
มันน่าเสียดาย